หายหาย สวัสดี สวัสดี ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ลูกเพจ ลูกช่องที่เคารพ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับช่อง Niyari แลฝันหวานกับรายการเล่าให้ฟังแลฝันหวานช่วงนิยายสีชมพู ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีฝ่า แต่ก่อนอื่น ที่จะไม่ให้ทุกคนลืมเลยก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Niyari ด้วยนะคะ ก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะเนาะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า
The Challenger Gang สูตรรักจับหัวใจคุณชายเย็นชา ตอนที่10ณร้านเค้กมุมหนึ่งเป็นร้านเค้กของสาวๆ
โซริม
นายังแกเป็นอะไรแกร้องไห้ทำไม
โซริม ฉันไม่อยากทนแล้ว
เป็นอะไรนายังแกเล่าฉันฟังได้ไหม
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้
10 นาทีผ่านไป เลวพวกนั้นมันเลวมากดีแล้วนายังแกไม่ต้องกลับไปที่นั่นอีกแล้ว โซริมเดือดเมื่อนายังหอบผ้าหอบผ่อนกลับมาที่ร้านเค้กของเธอ
พวกมันใจร้ายมาก พวกมันเอาฉันไปขายอะแก
นายยังร้องไห้แต่เห็นหน้าโซริมก็เอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมหยุดสักที แจ้งตำรวจจับพวกมันเลยดีไหมแกเลวแบบเนี้ย
ไม่ได้หรอกแก แกก็รู้ว่าพ่อแม่ของพวกนั้นมีอิทธิพลขนาดไหน คืนเราแจ้งตำรวจไปจับ ดีไม่ดีเราจะโดนข้อหาว่ายัดข้อหาให้เขาเปล่าๆ
แล้วจะให้พวกเรา เห็นมันแผ่อิทธิพลรังแกคนอื่นโดยที่กฎหมายทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เหรอ โซริมโมโหที่ไอ้พวกบ้านั่น นั้นเธอทำอะไรพวกมันไม่ได้
แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับเขาโซเลียม
นายยังร้องไห้ไม่ยอมหยุดโซริมเข้าใจความรู้สึกเพื่อนดี
สวรรค์ ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนเนี่ย
นายยังนั้นเหลืออด ไม่ต้องร้อง ขอถึงสวรรค์หรอกแก สักวันพวกมันจะต้องมีวันที่เราเอาคืนแก๊งบ้านี่ได้แน่ๆ
แล้วมันมาไหน
เอียด เสียงรถเบรกดังรั่นสนั่นบริเวณหน้าร้าน สองสาวตกใจจึงวิ่งออกมาดู เห็นเราบริการในชุดหรูหราวิ่งลงมาก่อนถึง 4-5 นาย ก่อนที่จะมีใครคนหนึ่งก้าวเท้าลงออกมาจากเบาะหลัง ฉันมารับเธอกลับบ้าน นายผีดิบฮุนซูพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา
ไม่ ฉันไม่กลับ ฉันไม่มีทางกลับไปอยู่กับพวกใจร้ายอย่างนาย
นายยังปฏิเสธเสียงแข็ง เป็นตายร้ายดียังไงเธอก็มีวันกลับไปกับนายผีดิบนี่เป็นอันขาด ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ กลับบ้านกับฉัน เดี๋ยวนี้
ไม่
นายยังยืนการฮุนซูหันไปพยักหน้าให้ลูกสมุนจัดการทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ลูกสมุนของเขาเหมือนโดนยาสั่งทำลายข้าวของในร้านเค้กของเธอเสียหายไปหมด ลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านต่างวีดว้ายตกใจ วิ่งออกจากร้านไปโดยไม่คิดชีวิต หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกบ้า ไอ้พวกบ้าฉันบอกให้หยุดไง โซริมหยิบจับทุกอย่างที่อยู่ใกล้ปาใส่พวกลูกสมุนแก๊งอันธพาล นายยังวิ่งกลับเข้ามาช่วยอีกแรง
นี่แน่ นี่แน่พวกที่ชอบรังแกคนอื่น ชอบรังแกคนอื่นนะใช่ไหม
เธอปาถุงแป้งที่ทำเค้กใส่พวกนั้น จนตอนนี้ทั้งร้านฟุ้งไปด้วยฝุ่นแป้งคะคุ้งกระจาย <coughs> คนปายืนไอดำหน้าดำหน้าแดง ฮุนซูเดินเข้ามาหาเธอแล้วก็ชากแขนเธอออกไป
เฮ้ย ปล่อยฉันนะไอ้บ้า ปล่อย
นายยังโวยวาย
โซเลียม โซเลียมช่วยฉันด้วย
นายยังร้องให้เพื่อนช่วย แต่มันก็ไม่ทันแล้ว มือเรียวยาวของฮุนซูฟ้ามาปิดปากของคนฤทธิ์เยอะเอาไว้ นายยังพูดอะไรไม่ออก จัดการร้านนี้ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมฮุนซูสั่งลูกสมุนด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนจะกระชากนายยังขึ้นรถไป
ไม่ ฉันไม่ไปไหนกับนายทั้งนั้น ปล่อยนะ ไป
เธอโวยวาย
โซริม โซริม
นายยังร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อน โซริมวิ่งฝ่าฝุ่นแป้งที่ฟุ้งกระจายออกมาตามเสียงเรียกของเพื่อน แต่ก็ไม่ทัน เพราะรถของฮุนซูนั้นเคลื่อนตัวออกไปแล้ว นายัง นายัง โซริมวิ่งตามพลางตะโกนเรียกเธอแต่ก็ช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เธอทรุดตัวลงนั่งกับพื้นน้ำตาไหลรองหน้าแก๊งชาเลนเจอร์พวกนายต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ เป็นอะไรไปหรือเปล่าจ้ะหนู ลูกค้าที่วิ่งออกมาจากร้านกลับมาช่วยพยุงโซริมให้ลุกขึ้น <laughs> หนูไม่เป็นไรค่ะคุณป้าขอบคุณนะคะ โซริมปาดน้ำตา ไม่ไหวเลยจริงๆคนสมัยนี้จิตใจมันทำด้วยอะไรกันน่าทำไมถึงได้ใจร้ายใจดำกันแบบนี้เนาะ ป้าลูกค้าบ่นพึมพำตามลำพัง พวกอันธพาลใช่ไหม โซริมพยักหน้าป้าว่าหนูควรหาคนคุ้มครองนะมันอันตรายเกินไปสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียว ป้าลูกค้าเตือน คงไม่มีใครอยากจะมาคุ้มครองพวกหนูหรอกค่ะคุณป้าถ้าเขารู้ว่าหนูมีเรื่องกับใคร โซริมพูดเสียงเศร้าแก๊งขาดความอบอุ่นนั่นน่ะสิ ชิ หรือไม่อย่างนั้นหนูควรจะไปเรียนวิชาป้องกันตัวเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเผื่อพวกนั้นกลับมาอีกจะได้สู้มันได้นะหนูนะ ป้าลูกค้าแนะนำ เรียนวิชาป้องกันตัวเหรอคะโซริมสนใจใช่จ้ะอย่างน้อยก็เอาไว้ป้องกันตัวเองได้ป้ามีโรงเรียนสอนการต่อสู้แนะนำเป็นหลานสาวป้าเองจ้ะอันนี้นามบัตรนะหนู ป้าลูกค้าหยิบนามบัตรของโรงเรียนสอนเทควันโดมาให้โซริม ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนการต่อสู้ของหลานป้าเองจ้ะอายุคงเท่าๆหนูนี่แหละเขาเป็นแชมป์เทควันโดมาหลายสมัยแล้วเหมือนกันนะถ้าหนูสนใจไปหาเขาได้เลยนะ ขอบคุณค่ะคุณป้าโซริมนำนามบัตรมาถือเอาไว้ในมือ ในเมื่อกฎหมายบ้านเมืองทำอะไรพวกนี้ไม่ได้บางทีเธอคงจะต้องช่วยตัวเองจะปล่อยให้พวกนั้นมารังแกฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ณบ้านตระกูลปาร์ค เฮ้ย ไหนบอกว่าอยากให้เขาไปไกลๆไง แล้วไปตามเขากลับมาทำไมวะ ฮุนซู อูจินพูดยิ้มยิ้มเมื่อฮุนซูเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่จับยายตัวแสบกลับมา ก็ยายนั่นผิดสัญญานี่ยังไงก็ไม่ได้สอนอะไรฉันเลย จะเชิดเงินหนีไปเฉยๆเหรอ ฮุนซูทำเป็นกลบเกลื่อน ก็ถ้ายายนั่นหนีก็เท่ากับว่าผิดสัญญา นายก็สามารถเรียกเงินทดแทนได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วนายจะกลัวอะไรวะโฮเซรู้ทัน อย่าบอกนะป้าคุณซูว่านายตกหลุมรักยายตัวแสบนั่นแล้วนะ อินซุนที่นั่งฟังอยู่นั้นพูดด้วย สันนิษฐานไปด้วย <laughs> ไม่มีทางฉันเนี่ยน่าจะตกหลุมรักยายบ้านั่นน่ะ ไม่มีทางสหรอกคุณซูปากดี แต่ที่นายไปตามเขามานี่ มันเพื่ออะไรกันวะ โฮเซคัดค้าน ฉันแค่รู้สึกผิดกับเรื่องที่เราทำเมื่อคืน <laughs> รู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกรักกันวะ อูจินขัดขึ้นอย่างยิ้มยิ้ม นี่นายอย่ามาหาเรื่องฉันหน่อยนะ ได้ไหมอูจิน พวกเราไม่ได้หาเรื่องนายเลยนะ แต่เรากำลังสงสัยว่าคุณชายป้าผู้เย็นชา ไม่เคยยอมใคร ทำไมถึงได้ไปตามยีตัวแสบนั่นกลับมาวะ อูจินเถียง ก็ฉันกลัวแม่ว่าจะไล่ฉันออกไปอยู่ข้างถนนจริงๆนะสิ นายแน่ใจนะ ว่ามันเป็นเหตุผลนี้จริงๆน่ะ แน่ใจสิวะ พวกนายอย่ามัวแต่จับผิดฉันได้ไหม มาช่วยฉันคิดดีกว่าว่าจะทำยังไง แม่ของฉันถึงจะยอมรามือจากเรื่องนี้ <laughs> ฉันว่ายากว่ะ เพราะแม่ของนายคาดหวังกับเรื่องนี้ไว้มาก โฮเซสรุป นั่นสิ นายลองเจอกับยายคุณหนูอะไรนั่นก่อนดูไหม เผื่อว่าอะไรอะไรมันจะไม่ใช่เราอย่างที่เราคิดอะนะ อินซุนเสนอ นั่นมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำ ถ้าอย่างนั้น ฉันคงไม่มีวันยอมให้แม่ของฉันบงการชีวิตได้แบบนี้หรอกนะ อุนซูดื้อ ไม่แน่นะ เกิดยายคุณหนูอะไรนั่น เป็นคู่ของแกจริงๆ แกหนีไม่พ้นหรอกนะ โฮเซพูดเหมือนปรง นี่แกเชื่อเรื่องพวกนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โฮเซ อุนซูมองหน้าเพื่อนอย่างงงๆ เปล่า ฉันไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ แต่ที่ฉันคิดไว้ว่าบางทีเรื่องของความรัก เราก็กะเกณฑ์อะไรกับมันไม่ได้หรอกนะ โฮเซยังทำตัวเป็นเจ้าทฤษฎี หนักเข้าไปอีก คราวนี้พูดถึงเรื่องความรัก คาสโนวาอย่างนายรู้จักเรื่องราวความรักด้วยหรือวะโฮเซ อุนซูพูดประชด ไม่รู้จักหรอก ฉันจำเขาพูดมาอย่างนั้นน่ะแหละ เห็นว่ามันเท่ดี พวกสาวๆคงชอบ โฮเซหัวเราะ ฉันว่าแล้ว อย่างทายาทตระกูลคังเนี่ยนะ จะรู้จักกับความรัก <laughs> มันเป็นไปไม่ได้เลย อินซุนพูดยิ้มยิ้ม พอพอพอ พวกนายหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว มาช่วยกันหาทางออกดีกว่า ได้ไหมเรื่องเนี้ย ทางออกอะไร อ้าว ก็เรื่องที่แม่ฉันไง แล้วก็เรื่องยายคุณหนูตระกูลฮานอะไรนั่นด้วย นายแน่ใจนะคุณซู ว่าเรื่องที่นายหนักใจเป็นสองเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องคนที่เพิ่งไปจับมาหรอกนะ อูจินดักคอ ทำไมต้องหนักใจเรื่องนั้น ไม่มีทางหรอก คุณซูเหยียดปาก ฉันจะคอยดูเหมือนกัน ว่านายจะเก่งอย่างที่พูดหรือเปล่า อูจินมองเขาอย่างแน่วนิ่ง คุณซูทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ไอ้เพื่อนบ้าคอยมาจับผิดกันอยู่ได้ เฮ้อ นายว่าฮุนซูเปลี่ยนไปไหม หลังจากที่สามหนุ่มเดินออกมาจากบ้านของฮุนซูแล้วก็แยกจากฮุนซูออกมา นายรู้สึกเหมือนกันเหรอโฮเซถามด้วยความแน่ใจ ฉันว่าฮุนซูกำลังตกหลุมรักยายตัวแสบนั่นวะ อูจินพูดแทรกขึ้นมา จริงเหรออูจินทำไมนายถึงคิดแบบนั้นล่ะอินซุนทำหน้าสงสัย นายเคยเห็นฮุนซูทำอะไรแบบนี้กับใครมาก่อนหรือเปล่าล่ะ ไม่เคยนะสองหนุ่มตอบพร้อมกัน ทันที ฮุนซูไม่ชอบผู้หญิงคนไหนพวกนายก็รู้แต่สำหรับยายนี่ถึงแม่ฮุนซูจะดูใจร้ายแต่ปกป้องตลอดเวลาแค่ยายตัวแสบนี้ออกจากบ้านก็รีบไปตามกลับมาแบบนี้นะเหรอที่เขาเรียกว่าคนเกลียดกันเขาทำกันน่ะ อูจินอธิบายฮุนซูอาจจะกลัวโดนแม่ไล่ออกจากบ้านก็ได้โฮเซยังคงหาข้อแก้ตัวให้เพื่อน เจ้าหองอย่าง ฮุนซูเนี่ยนะจะกลัวเรื่องนั้นไม่มีทางหรอกที่ยอมโดนดัดนิสัยก็อาจจะเป็นเพราะยายตัวแสบนั่นมากกว่า แต่ฮุนซูก็แก้เยนั่นหนักเหมือนกันนะอูจิน อินซุนไม่อยากจะเชื่อ แล้วทุกครั้งที่แกล้งใครเป็นคนไปช่วยเยนั่นก็ฮุนซูเหมือนเดิมไหม สองหนุ่มนึกภาพตามและพยักหน้า ตอนนี้ก็เท่ากับว่าฮุนซูชอบเยนั่นแล้วแต่ไม่รู้ตัวสินะ อินซุนสรุป ถ้าอย่างนั้น เรามาทำให้ฮุนซูรู้ตัวกันดีไหมว่านายนั่นน่ะจะได้แฟนกับเขาสักที โฮเซนึกสนุก แล้วเราจะทำยังไงอินซุนสงสัย เราก็ใช้แผนซ้อนแผนสิอูจินพูดยิ้มยิ้มอธิบายเดี๋ยวนี้เลยนะอูจินโฮเซและอินซุนทำเสียงตื่นเต้น ก็ไหนๆฮุนซูกับยายตัวแสบนั่นก็ต้องสอนการออกเดทอยู่แล้ว แล้วก็เอาเหตุการณ์นี้เนี่ยแหละมาทำให้มันเป็นประโยชน์ หมายความว่ายังไงนายจะเอาเรื่องเทมมารยาทของฮุนซูมาวางแผนงั้นเหรอให้สองคนนั้นออกเดทกันเนี่ยนะ โฮเซเดาแผนออก ฉลาดมากเลยเพื่อนอูจินยิ้มกว้างแล้วฮุนซูจะยอมหรือวะอินซุนชักหวั่น เราก็ไม่ต้องทำให้ฮุนซูรู้สิไม่เห็นจะยากอูจินพูดเหมือนทุกอย่างมันง่าย แล้วนายจะทำยังไงโฮเซถามขึ้นบ้าง ฉันจะเอาจุดอ่อนของฮุนซูไปบอกเยนั่นและเราก็อ้างว่าอยากจะช่วยเพื่อไถ่โทษกับเรื่องที่เราแกล้งเยนั่นหนักไปหน่อยแค่นี้ก็เรียบร้อย แล้วถ้าคุณซูจับได้ล่ะเรื่องมันจะไปกันใหญ่ไหมอ่ะ อินซุนชักหวั่น มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าอูจินโฮเซชักหวั่นตามนายสองคนอย่ากลัวไปเลยกว่าคุณซูจะรู้หรือจับได้ว่าพวกเราเป็นคนวางแผนคุณจายปาร์คก็คงรักยายตัวแสบนั่นจนหัวปักหัวปั๊มไปแล้วล่ะอูจินมั่นใจ แล้วถ้าเกิด ว่าแผนทั้งหมดของพวกเราเป็นการเข้าใจผิดล่ะคุณซูไม่ได้ชอบยายนั่นล่ะ อินซุนกลัวว่าตัวเองจะเข้าใจผิด ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่เพราะถึงยังไงคุณซูก็ต้องเรียนรู้เทคแคร์มารยาทผู้หญิงจากยายนั่นอยู่แล้ว สองหนุ่มไม่เคยเห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่เห็นท่าทางความมั่นใจของอูจินพวกเขาก็ต้องตอบตกลง โอเค ถ้านายมั่นใจขนาดนั้นฉันสองคนก็เอาด้วยอยากจะเห็นเหมือนกันว่าฮุนซูจะทำหน้ายังไงเมื่อรู้ว่าตัวเองตกหลุมรักยายตัวแสบนั่นแล้ว อินซุนสรุปสามหนุ่มหัวเราะขึ้นมาพร้อมกันวางแผนทุกอย่างในหัวเป็นสดิบดีมาเป็นฉากๆณบ้านตระกูลปาร์ค นายยังโกรธที่นายนั่นจับตัวเธอกลับมาก็เลยไม่อยากคุยกับเขาเดินสวนกันไปเดินสวนกันมาแต่ก็ทำเหมือนคนไม่รู้จักกันสามหนุ่มที่นั่งดูเหตุการณ์อยู่ก็ออกจะรำคาญเสียเหลือเกินมันไส้กับท่าทางของทั้งคู่นี่ทำไมคิดว่าสองคนนี้เป็นครูกับศิษย์กันคงได้คิดว่าเป็นแฟนกันกำลังงอนกันอยู่แน่ๆ ทะเลาะกับคุณซูเหรอ อูจินเดินเข้ามาถามหลังจากเห็นว่านายยังเดินหลบมาอยู่คนเดียวเงียบๆที่สวนหลังบ้าน เปล่า เธอตอบแบบไม่ยอมมองหน้า คุณซูก็เป็นแบบนี้แหละจิตใจดูเหมือนแข็งกระด้างนะแต่ความจริงแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรหรอก อูจินพูดไปเรื่อยๆแล้วนายเอามาบอกฉันทำไม ฉันก็อยากให้เธอรู้ ว่าถ้าอยากเอาชนะฮุนซูมันไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่เลยนะ คำพูดของอูจินทำให้นายยังสนใจ เธออยากจะดัดนิสัยฮุนซูไม่ใช่เหรอ นายยังหลีตามองอูจินอย่างไม่ค่อยแน่ใจ นายถามทำไม ฉันอยากช่วยเธอนะสิ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงอยากมาช่วยฉัน นายยังมอง หนทางนั้นไม่มีเหตุผลที่อยู่ดีๆว่า คนของแก๊งชาเลนเจอร์จะมาช่วยเธอเพราะอะไร จะว่าไปฉันไม่ได้ช่วยเธอสักทีเดียวหรอก ฉันช่วยเพื่อนของฉันต่างหากไง ว่าง่ายๆเธอสนใจหรือเปล่าล่ะ นายยังนิ่งคิด อย่าคิดมากเลยเธอมีเวลาไม่นานแล้วนี่อูจินเอาเรื่องเวลามาคู แล้วฉันต้องทำยังไง นายยังยอมให้เขาช่วย เธอไม่ต้องทำอะไรมากหรอกก็แค่งัดมารยาหญิงขึ้นมาใช้นิดหน่อยรับรองว่าฮวนซูต้องเชื่องเป็นแมวอย่างแน่นอนอูจินพูดยิ้มยิ้ม ฮะมารยาทหญิง นายยังทำหน้างง ฮวนซูน่ะแพ้น้ำตาผู้หญิง รายไหนก็ รายนั้นเลยถ้าได้เห็นน้ำตาผู้หญิงอ่ะเขามักจะใจอ่อนเสมอแหละ อูจินตอบคำถามในแววตาของเธอ คงไม่ใช่ฉันเพราะน้ำตาของฉันคงไม่มีค่าพอที่จะทำให้นายนั่นมองเห็นหรอก นายยังพูดเหมือนน้อยใจ ไม่มีข้อยกเว้นกับใครทั้งนั้นแหละไม่เชื่อเธอก็ลองดูได้ถ้าเธอทำให้เขาใจอ่อนได้เรื่องของคุณซูก็ตามใจเธอทั้งนั้นแหละ นายยังไม่ค่อยเชื่อเขาสักเท่าไหร่เธอยังคงระแวง อะไรทำให้นายแน่ใจขนาดนั้น <laughs> ฉันรู้จักกับฮุนซูมาตั้งแต่เด็กนะ เรื่องแค่นี้มันไม่ยากเกินไปสำหรับ ซองอูจินหรอกนะ อูจินท่าทางมั่นใจ เธอเชื่อฉันสิ น้ำตาของเธอน่ะมันเรียกร้องทุกอย่างได้จากผู้ชายนะ อูจินแนะนำ นายยังพยักหน้า และถ้าอยากให้ได้ผล ฉันแนะนำให้เธอพาเขาไปที่ทะเล เพราะคุณซูน่ะชอบทะเลมาก นายยังขมวดคิ้ว เข้าหากันเป็นปม อย่าคิดมากเลยนะ เวลาของเธอเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะ และถ้าคุณนายปาร์คกลับมาทุกอย่างยังคงไม่คืบหน้า เธอนั่นแหละที่จะลำบากเอานะ นายยังคิดภาพตาม แล้วฉันต้องทำยังไง เธอยอมรับความช่วยเหลือในที่สุด อีก2 วันเราจะจัดทริปไปเที่ยวทะเลกัน ฉันว่าเธอควรใช้ความสามารถของเธอในการทำให้คุณซูใจอ่อนนะ ให้เขาไปทะเลกับเราให้ได้ แล้วทุกอย่างมันจะ ง่ายไปเอง อูจินช่วยเธอวางแผน แล้วนายมั่นใจแค่ไหนว่ามันจะสำเร็จน่ะ นายยังอยากรู้เปอร์เซ็นต์ที่จะทำแผนนี้ให้สำเร็จ เอาเป็นว่าเธอทำตามที่ฉันแนะนำไปก่อนแล้วกัน ถ้าเธอไม่อยากให้โรงเรียนของแม่เธอโดนฟ้องร้องได้ค่าเสียหายอย่างหนัก เพราะเธอทำงานนี้ไม่สำเร็จแล้วก็นะ อูจินพูดจบก็เดินจากไป ทิ้งให้นายยังคิดวุ่นวายอยู่คนเดียว มันจะเป็นไปได้ยังไง พวกแก๊งบ้านี่จะมาช่วยเธอ เพราะเท่าที่ผ่านมาพวกนั้นรวมหัวกันแกล้งเธอมาตลอด แล้ววันนี้อยู่ดีๆจะมาช่วยกัน มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่เลย แต่ก็ยังว่านะ นายยังไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนี่ เรื่องแบบนี้มันก็น่าจะลองดู อยู่ไม่น้อยเลยเนาะ ว่างั้นไหม